ก็เดี๋ยวเราจะมาผัดถั่วพูผัดพริกเผากันนะครับ เริ่มจากเปิดไฟนะครับ ก็ใส่น้ำมันลงไปได้เลย โอเคแล้วเราก็ใส่ถั่วพูลงไปครับ ก็ เราจะ ผัดให้ถั่วพูของเราเนี่ยนิ่มนะครับ ก็ โอเค แล้วก็เราจะใส่ตัวพริกเผาลงไปครับ ก็ความเผ็ดนี่ก็ตามใจชอบนะครับอาจจะใส่ อันนี้ไม่ต้องเยอะมากครับ โอเค เราจะน้อยไปหน่อย โอเคตอนนี้ก็ สุกดีแล้วนะครับก็โอเคก็เรียบร้อยนะครับ เราจะเดี๋ยวตอนตอนแต่งจานเราจะมาเติมตัว หอมเจียวนะครับ โอเค อันนี้ก็จะแต่งจาน โอเคครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เมนู ผัดถั่วพูนะครับ ใส่หอมเจียวด้านบนครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ